เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผม Fee for all นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเวลาเราลากปุ๊บเป้าทำไมมันแบบมันเลยหัวนะครับกระสุนมันแบบมันชอบเลยหัวไม่ก็แบบบางครั้งมันก็อัดตัวนะครับบางครั้งมันก็ยิงไม่โดนนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับ ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับถ้าใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้ พลาดรับชมคลิปใหม่ๆครับเวลาผมลงคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวปืนที่ผมจะเล่นนะครับเป็นปืนดีเสิร์ตนะครับแล้วก็ปืนซองควงกับสเปซนะครับมาซองควงเอาเป็นซองยาวดีกว่าอันนี้สำหรับ แบบไม่มีของแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่มการตั้งค่าก่อนนะครับ โอเคการตั้งค่าของผมนั้นปรับทุกอย่าง100นะครับมุมมองอิสระก็40นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้มุมมองอิสระนะครับ ต่อมานะครับก็คือการควบคุมนะครับก็ปรับตามกันได้นะครับผมเป็นคนเล่น3นิ้วก็ ใช้ปุ่มสับเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับถ้าใครที่แบบอยากเล่น3นิ้วก็ผมแนะนำให้ใช้ปุ่มสับปืนอาวุธด่วนกับปุ่มยิงซ้ายนะครับก็ปุ่มยิงซ้ายนั้นเอาไปใช้ตั้งไอวอลนะครับต่อมานะครับก็คือ การตั้งค่าของผมนั้นการตั้งค่าของผมนั้นจะเป็นแบบนี้นะครับก็ แบบมันเป็นแบบนี้นะครับการตั้งค่าปุ่มนะเดี๋ยวผมจะคลิกให้แบบให้ดูทีละปุ่มนะครับ ว่าแบบมันมีแบบเท่าไหร่กัน โอเคส่วนปุ่มนอนก็นี่ปุ่มนอนผมไม่ได้ไซส์นะครับ นี่นะที่สำคัญนะครับก็คือปุ่มลากนะครับก็ถ้าปุ่มลากนั้น ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะต้องให้แบบพอดีมือเรานะครับก็มันให้พอดีแบบหน้าจอเรานะครับถ้าเป้ามันแบบชอบแบบเลยหัวก็แนะนำนะครับให้ปรับ ใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเป้ามัน แบบเขาเรียกว่าอะไรโดนตัวเวลาเรายิงแล้วมันโดนตัวก็แนะนำปรับเล็กลงนะครับให้ปรับพอดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาลากเลยนะครับก็สำหรับคลิป DPI นั้นเดี๋ยวผมจะ แบบขึ้นแบบเขาเรียกว่าแบบปุ่มแบบเขาเรียกว่าปุ่มคลิกให้ดูนะครับปุ่มให้ดูนะครับเป็นแบบวิดีโอแนะนำนะครับข้างบนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะลากให้ดูนะครับก็อันนี้คือไม่มีของแต่งนะครับผมจะลากเป็นแบบไม่มีของแต่งโอเค เห็นไหม นี่ก็คือแบบเวลาเราลากใช่ไหมเราต้องพยายามลากเบาๆนะครับ อันนี้คือลากเบาๆลากเบาๆนั้นถ้ามันเลยหัวก็แนะนำให้ลากสุดจอนะครับ ลากเบาๆแบบหมายถึงแบบลากไม่สุดจอนะครับ อันนี้คือแบบมันเลยหัว นี่อันนี้คือลากเบาๆ นี่ เห็นไหมไอ้นี่ไอ้สเปซก็เหมือนกัน นี่ แนะนำนะครับเอาเป้าไว้บนหัวแล้วก็ลากลงลากขึ้นนะครับ อันนี้คือโดนตัวนะครับ ก็ถ้าโดนตัวนั้นแนะนำให้ลากสุดจอ นะครับแต่ว่าถ้าเลยหัวก็แนะนำให้ลากเบาลงมานิดนึงนะครับก็เราต้องปรับแบบ เราต้องควบคุมปุ่มแบบปุ่มลากของเราให้แบบให้ถนัดนะครับว่าแบบจังหวะไหนควรลากแบบสุดจอจังหวะไหนควรลากไม่สุดจอนะครับอันนี้คือแบบผมแบบไปลองทำมานะครับ นี่เห็นไหม นี่อันนี้คือแบบถ้ามันขึ้นเม็ดเหลืองก็แนะนำให้ลากสูงอีกนี่เห็นไหมมันจะโดนเด็ก นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือแบบ เม็ดแบบมันโดนตัวนะครับก็ให้ลากแบบสุดจอ นี่ ถ้ามันขึ้นแบบถ้าสมมติว่ามันขึ้นแบบเม็ดเหลืองนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ถ้ามันขึ้นเม็ดเหลืองก็ให้ลากสุดจอ แบบลากแบบให้มันสุดจอนะครับ ถ้าลากแบบถ้าโดนแบบถ้าลากสุดจอปุ๊บใช่ไหมครับถ้ามันแบบเป้าเลยหัวก็แนะนำให้ลากแบบครึ่งๆกลางนะครับแบบ เดี๋ยวผมจะขีดแบบเส้นลากให้ดูว่าเราต้องลากถึงไหนนะครับ นี่ เห็นไหม นี่ ต่อมานะครับก็คือดีเสิร์ตนะครับดีเสิร์ตนั้นจะ เป็นแบบปืนนัดเดียวนะครับก็เข้าหัวนั้นก็แบบ ยากอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบมันมีแค่แบบนัดเดียวแต่ว่าถ้าโดนหัวก็แบบตายคาที่เลย นี่ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในมีการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝาก กดแบบกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย